ขอเท้าความก่อนนะว่า นิวนั้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งอยู่สายการเรียนวิทย์คณิต เธอค่อนข้างที่จะเรียนเก่งเพราะว่าถูกพ่อแม่นั้น เอาแต่ให้เธอเรียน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  เรียนจนเธอเก่งที่สุดในห้อง ก็เธอค่อนข้างที่จะเรียนเก่ง แล้วก็เป็นตัวท็อปของการเรียนอยู่แล้วนะ พวกคุณครูก็ต้องการตัว เพื่อจะไปแข่งเรื่องวิชาการ อะไรประมาณนั้น จนคนเก่ง ยังไงก็มีคนชอบอยู่แล้วใช่ไหม เธอก็ได้มีแฟนคนหนึ่งชื่อว่ารูมิ แล้วพอจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ พ่อแม่ของเธอนั้นไม่ค่อยสนับสนุนเรื่อง แอล จี บี ที คิว สักเท่าไหร่ จนทำให้เธอนั้นไม่กล้าที่จะเถียง ไม่กล้าที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่กล้าคิดเลยด้วยซ้ำว่าถ้าเรามีอิสระนั้นจะมีความ
ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ คือวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเรียงความ การเขียนเรียงความคืองานเขียนร้อยแก้วประเภทหนึ่งที่แต่งขึ้น
ดังแก๊กดังแก๊กมึงแบบกูไม่กล้าขอลอกอันนี้เลยอะเครียดมากเลยขอลอกอันนี้หน่อย
กูไม่ให้นิดนึงคืออะไรกูไม่ให้
มึงหนาหนาหน้าหนาหนักเลย
ไม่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 คนนี้ของกูเว้ยกูทำเองด้วยสมองกูไม่ใช่สมองมึง
ขอลอกหน่อย
ไม่
เขียน
เออนิดนึง
มึงเลิกไหน
ไอ้นิวแม่งเออกูเลิกกับไอ้นิวแล้วเว้ยไอ้นี่ก็ลงทุนจริงๆเลยไม่ต้องนั่งกูขี้เกียจนั่งอะไรเงี้ย
ไม่เวียนมาโอเคก็คือมึงเลิกกัน
เออไม่นะขอเลิกกับ
แล้วมึงสอบ
ก็นิดนึงแต่ว่าคือกูก็ไม่ได้คุยกับมันนานแล้วก็เลยเลิก
ก็คือยังมึงคิดว่ามึงอ่อนได้ปะ
อะได้
อ๋อแล้วก็กูก็เก่งนะ
ยังคิดว่า
ซิกมาเหรอซิกมานี่เองซิกมาซิกมาด้วย
ดีมากเพื่อนนะแต่กูให้ลอกคณิตเลย
เอาคณิตมาเลย
ได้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 
โอ้มึงคณิตเลยนุ้ไม่คิดถามไปไม่ป้าเรา
รู้ก็มือแม่มันชื่ออะไร
เอ้ยอย่าพูดก็คือไอ้นิวอ่ะไม่ชอบอยู่แล้ว
โอ้ได้
ไม่เศร้ามันไม่หมองใช่ไหม
ไม่หมอแต่กูไปตามมึงแล้ว
ไม่หา ไม่หาไม่หาเออมุกไม่หาแบบมันเกลียดอ่ะก็คือไอ้ปันอ่ะ พี่พี่ปันอ่ะอยู่มสองแปดป่ะรู้จักใช่ปะ อ๋อเนี่ยพี่ผมสูง พี่ของใหญ่ สมัครผมที่นึงโอ้กูแบบ ตาระเบิดอ่ะ จับปะ
ถ้าเป็นระเบิดนิวเคลียร์เราดูเหรอ โอเคเล่าต่อเล่าต่อโอเคมาเลยมาเลย
มันระเบิดมันระเบิดมันระเบิด ก็คือแต่ว่าไอ้นี่มันชอบปะมันแอบชอบกูไม่ แอบชอบตรงไหนไม่รู้กูนี่กูไป แบบว่าไปสอดรู้สอดเห็นจากคนอื่นมา
แปลว่าคือเป็นบ้านข้างบ้านจากนี้คือเราก็ไม่เป็นไรเล่าต่อ
ไม่เอาแล้ว มีเรื่องมาเล่าเลยมีอย่าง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  เออภาพเยอะมากกว่านี้ เออ ใช่ว่าว่า ก็คือมีเรื่องจะเล่าคือไอ้ ห้องหนึ่ง ห้องห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่ง เออ ชอบปันเลย ปันที่มสองแปด
ใช่
เฮ้ยเพื่อนกูได้ยินมาว่าไอ้นิว ชอบกินเนี่ยแม่งชอบไปปันด้วย
โอ้เป็นของใหญ่ไม่สนกับอะไรเลย
ของใหญ่อะไรแต่ไม่มีหรอก
รุ่นพี่ป่านนะคะ รุ่นพี่จำหนูได้ไหมที่ว่าพี่มาขอเมื่อคืน
อ๋อเราเหรอ
ใช่หนูเองหนูเอง พี่หนูอยากรู้พี่คิดอะไรถึงมาขอ
ไม่รู้
นะพี่งั้นแปลว่าพี่ใจดีมากเลย
ตรงนั้นเหรอมั้ง
พี่พี่พอจะว่างไปช่วยหนูติวคณิตศาสตร์หน่อยได้ไหม
ได้
มีหนูกับเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งเขาไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์นิดหน่อย ใช่หนูสอนคนเดียวไม่ไหว นะคะพี่
ได้ได้
ขอบคุณค่ะ พี่ปัน พี่ปันพรุ่งนี้ไปน้ำพุกับหนูไหม โอเคนะพรุ่งนี้ไปด้วยตอนตอนเที่ยงโอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าวด้วยโอเคพรุ่งนี้เจอกันนะ พี่ปันหนูมาแล้ว ได้หนูมาตามนัดเป๊ะเลย ได้หนูเป็นคนตรงเวลายังไงอ่ะค่ะ พี่บอกพี่จะเลี้ยงไอติมหมดเหรอ ใช่ พี่ใจดีจัง ก็ไม่แปลกนะ โอ้ย อยากให้กินไอติมนะว่า ไม่ต้องรีบหรอกนะ เฮ้ยรอด้วยดิ นี่เขียน
อร่อย ไม่ชอบไม่ชอบกินอร่อย
ใส่ชุดอะไรของมึงเนี่ยอะไรเนี่ย วันนี้แปลกๆนะ
เออคือ ใส่ชุดเนี่ยมันมันมันเข้ากันใช่ไหมล่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ใส่ชุดเข้าสไตล์
ทำไมทำไมวันนี้มันมันมาช้าแปลก
จะไปรู้อ่ะจะไปรู้มันอ่ะ
ๆแล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
ถามอะไรรู้ไม่ไม่
แล้วหาที่นั่งรอไหมตรงนี้แม่งนั่งสองคนเบียด
ลงไปไปไป
ไป พากูมาตรงนี้ทำไมวะ
กูเห็นมันมีที่ออกกำลังกาย
ทำไมอะ เดี๋ยวนะ ไอที่พวกพวกกูรอนี่พวกมันมารอตรงนี้มันมาเล่นพวกนี้
เออ
เดินไปเถอะ
ชอบไป
บ้าเปล่า
นี่เนี่ยตรงนี้ซื้อรักเดี๋ยวพามึงไปเป็นแฟนเองไปไปจีบมันดิไปจีบมันเร็วจีบมันดิ
พวกมึงจะไม่ติวกันแล้วเหรอนัดกูมาทำไมเนี่ย
เออ
ไม่ติวแล้วขี้เกียจไปออกกำลังกายกันว้าว
ชวนกูมาทำไมวะ
ออกกำลังกายกันโอ้ย
เอ้ามาดูเหมือนกันเหรอ
Yes sir ของดีแบบนี้ใครจะพาได้เล่า
ไปเถอะไปไป เอ้ามาดูเหมือนกันเหรอ
Yes sir ของดีแบบนี้ใครจะพาได้เล่า
เอ้ยดูป่า
ว้ายหวานกันว้ายว้าย
เขาทำอะไรวะ ใจตรงกันด้วยดิตะโกนถามเขาไหม
เออ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เป็นต้นไม้อยู่
เอ็งสองคนมานี่
มีมานี่ แล้วมึงทำท่าอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า มึงมาทำอะไรเนี่ย
เออพวกมึงมาทำอะไรกัน
อ๋อ ปีนต้นไม้อยู่
กูมาเก็บมะพร้าว เก็บมะพร้าวแต่มึงมาแอบอยู่ตรงเนี้ย
เออ
อ๋อจิ้งจกมันหล่นใส่ตีนกูก็เลยตก เหรอวะ เออเหรอวะ
อะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไปเลยดิเฮ้ย
มาไงเนี่ย
บินมามั่งครู
โอ้ยพวกมาหรอช้าว่ะเต่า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 เอ้ยเต่า
ขออะไรหรอ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะบอกหน่อยดิ
ไม่เอาแล้วแกขออะไร
ไม่บอก
โหไอ้อะก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
ก็ไม่บอกก่อนอ่ะ
เอาก็ไม่อยากบอกไม่อยากให้รู้ไง
พี่คนนั้นไม่อยู่อีกแล้ว ไม่จริงใช่ไหม ไม่ ไม่
จริงเหมือนกัน
ไม่สวยเท่าน้องปันน้องปันโคตรน่ารัก รักเออ รักขโมยปะไม่รักขโมยดิรักจริงๆ
เอาเอา
กูเข้าห้องเรียนแล้วไป
มันน่าหวานเพราะว่ามันเกิดความหวัง
เจ็บยาก
เจ็บยาก
ลาก่อนนะ นิว
เฮ้ยดูดูรูปนี้หน่อยรูปนี้รูปรูปนี้รูปนี้เอาไหม เอาลงได้ไหมรูปเนี้ย
วัด
เอารูปนี้ลงด้วย
พ่อมึง
ไอพิมมึงแข่งแบบนั้น ไม่แข่งเหรอ ไอ้มีรูปอีกรูปหนึ่งรูปนี้รูปนี้ต้องต้องติดมาก
โอ้คุณเพื่อนสวัสดีเป็นไงบ้างเข้าซีนมีกี่ซีนแล้ว
ไม่รู้ฉี่
โอ้ยไม่ได้เข้าเลยเหรอ
เข้าแล้วนะรอบหนึ่ง มึงดูแบบไงอะ
พี่เชย เขาซีนบ้างยังครับเนี่ยคนเนี้ย
ผมเข้าหลายรอบแล้วครับ
ง่ายๆเอาผมว่า
โอ้พี่แก้ม พี่แก้ม ว่าทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
วันนี้เข้าซีนกี่ซีนแล้วพี่
หาจีจู นี่หาจีจู
จีจี้เข้าซีนบ้างหรือยัง จีจี้ จีจี้เข้าซีนบ้างยัง
ยัง ได้โปรดอย่ากวนฉันกับกับความสุขของฉัน
โอ้คนนี้เข้าซีนไหมอาจารย์พิมพิม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
มาม่าน่าจะอร่อยมาก
ผมถามหน่อยเข้าวันนี้เข้าไปกี่ซีนแล้ว
ไม่รู้แต่ว่ามาม่าอร่อยมาก